สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับช่างโอนะครับ ร้านบุญเจริญผลิตภัณฑ์นะครับ เราเจอปัญหาในการ ติดซ่อมและติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ คือ ในการลูกค้าเนี่ยแบบ ใช้ไปแล้วใช้ไปนานๆนะครับก็จะมีปัญหา หรือว่า มีปัญหาแล้ว อาจจะไม่เรียกช่างทันทีอาจจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ก็เจอบ่อยเหมือนกันในการต่อ เขาเรียกสายสัญญาณนะครับการต่อสายสัญญาณหรือ เรียก ต่อแจ็ค F นะครับแจ็ค F เป็นตัวนี้นะครับ ต่อคือลูกค้าต่อแล้วเกิดการช็อตหรือว่า ต่อไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อให้ดูนะครับ ในการวิธีการต่อให้ถูกวิธี ไม่ช็อตแล้วก็ จะไม่เกิดปัญหากับเครื่อง รับสัญญาณด้วยนะครับ ในการต่อแจ็ค F นะครับ สายสัญญาณก็จะมีอยู่2เส้นนะครับ เส้นข้างนอก ก็คือเป็นสายกาวนะครับสายกาว ก็เส้นข้างในก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ ถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งไป สำหรับเครื่องก็จะไม่มีสัญญาณนะครับ ในการปอกสายสัญญาณนะครับ ไอตัวใสๆที่อยู่ข้างนอกนะครับตัวฟอยล์ตัวนี้นะครับ ก็นำไฟฟ้า ด้วยนะครับตัวนี้ เป็นกาวด้วยนะครับ ลูกค้าต่อบางครั้งก็ จะเอาทองแดงมาแตะเข้ากับตรงนี้ด้วยก็เกิดการช็อตก็เกิดการไม่มีสัญญาณหรือว่าเสียบเข้ากล่องปุ๊บกล่องก็จะไม่ติดก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นกล่องสำหรับติดตั้งจานดาวเทียมนะครับที่ผมทำเอง นะสำหรับออกงานติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ ตัวนี้ ก็จะมาลองต่อให้ดู นะในการต่อก็จะปอกสายอยู่ประมาณนี้นะครับ สายตัวนี้สายตัวนอกสายกราวก็จะ ถูกกับ แจ็ค F พอดีนะครับ ก็จะสัมผัสกันนะครับ สาย ตัวสีขาวก็ด้านในนะครับ ก็จะเป็นฉนวนนะครับตัวนี้เป็นฉนวน ฟอยล์พวกนี้หรือสายกราวห้ามไปแตะกับตัวนี้เด็ดขาดนะครับ จะเกิดการช็อตทันทีนะครับ ก็เสียบเข้าไป นะ ถ้าเราทำให้ดีถูกวิธีก็จะใช้ได้โอ้นานเลยนะครับ หลายปีนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ จนกว่าแจ็ค F ตัวนี้จะเปาะแล้วก็หักแตกไปเองนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สายตรงฉนวนตรงนี้ก็จะมาโผล่ตรงนี้พอดีนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีสายทองแดงด้านในเป็นสายสัญญาณนะครับโผล่ออกมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องโผล่มายาวขนาดนี้นะครับ ถ้าโผล่มายาวนี้ก็จะมีปัญหากับ ในการเสียบเข้าไปอาจจะ เสียบเข้าไปโดนวงจรด้านในนะครับ ถ้ายาวมากๆ ก็จะมีปัญหานะครับ ในความสวยงามก็จะพัน เทปเอาเทปมาพัน เนี่ยเพื่อความสวยงามนะครับ และความปลอดภัยด้วยแหละ พันประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ สวยงามนะครับ ในการไปต่อกับ กล่องรับสัญญาณ นะครับของจานดาวเทียมนะครับ ก็จะ เสียบเข้าไป ตรงๆนะครับ แล้วก็ หมุนเข้าไปนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เสียบตรงๆแล้วก็หมุนเข้าไป เอาพอตึงมือก็พอนะครับเอามือไขได้ ไม่ต้องเอาปากแกมาไขนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวหักนะครับ ขาดเลย แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะดิ้นได้ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ ว่าแน่นแหละนะครับ ก็ขอขอบคุณ ร้านบุญเจริญผลิตภัณฑ์นะครับ วันนี้ กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆในการซ่อมต่อสายดินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ